ครับเพื่อนๆครับ อยู่ที่วัดสี่แยกเจริญพรนะครับผมจังหวัดนครปฐมเนาะวันนี้เราพาเพื่อนๆมา ขอเลขจากแม่ตะเคียนศรีบุญเรืองนะครับแม่ตะเคียนพันปีศรีบุญเรืองนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้เราจะมา
สวัสดีครับ
อ้าวนี่อันนี้พี่มงกับน้องอองมามา ลุยที่อุณหภูมิ สี่สิบสอง องศานะวันนี้นะร้อนจริงๆร้อนมากเนาะ
ร้อนมาก
สี่สิบสอง องศาอ่ะเราอยู่นครปฐมแล้วเดี๋ยวเราทำการไหว้แม่กันนะครับแล้วเราก็ไปส่องที่ แม่ตะเคียนว่าวันนี้เราจะได้เลขอะไรนะครับไปด้วยกันเลยครับ
นะครับ
เรามาจะบอกกล่าวแม่นะครับ โอเคออกบูชาน้ำแดงแม่แล้วนะครับ ห้าดอก ห้าดอก แม่กันนะครับสาธุครับสาธุนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจิตตจิตตัง
อิตะ
แม่นางตะเคียน
แม่ตะเคียน
ศรีบุญเรือง
ศรีบุญเรือง
เทวธิดา
เทวธิดา
เมตัญจะ
เมตัญจา
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
มหาลาภา
มหาราภา
มหาลาโภ
มหาราโภ
มหาโพคัง
มหาโภคัง
สาธุ
สาธุวันนี้คนสองเลข
ไหวคนใหม่
วันนี้เราทั้งสามช่องมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนศรีบุญเรืองวัดสี่แยกเจริญพรเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ได้โชค
ครับ
นะขอให้ได้สามตัวตรงเดี๋ยวอองจะเป็นคนจุดเลขธูปมงคลแล้วกันเนาะสาธุสาธุทุกคนสามตัวนะแม่เรา
เพราะนั้นนี้เราที่เราไม่ลงอ่ะ
เลขเข้า
เลขเขา
โอเค เรา
จับตรงนี้เลยนะ
เอาแล้วใครเขาไหว้แม่ทำไมไม่ทุบดอกเดียววะเอาออกแล้วนะ
ออกเลย
นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้อองเป็นคนจุดธูปเลขมงคล
จะให้อองจุดธูปเลขมงคลเนาะให้กับเพื่อนๆเนาะ อ่ะ เราจะปักตรงนี้เลยนะครับ อุเยอะเยวะกัสสะอุเยอะเยวะกัสสะอุเยอะเยวะกัสสะ
มา
อาอูอุอะมะอะมะอูนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาตินะชาลีโลกโชคลาภไหลมานะชาลีติ
ไปฟังสามตัวตรงเลย ได้ยัง
เอาละอองจุดแล้วนะครับปักเลยปักเลยปักต่อหน้าแม่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินวน เดินวนรอบแม่หาเลขกันดีกว่าไป
เห็นเลขกันหรอมันร้อนอ่ะ
อ่าน่าจะเป็นที่ที่ไม่ร้อนอ่ะ
ขอเลขตรงไหนได้บ้างเอาแป้งไปด้วยเอา เอาแป้งไป ไม่เอาขอเลขไงเอาแป้งไปด้วย ไปทุกคนไปเดินขอเลขกันดีกว่า เลขตรงไหนดี เอาตรงไหน ตรงนี้เลยเหรอ หรือสูงนะ อุ้ย เห็นเลขอ่ะ เลขชัดมากเลย เลขอะไรออก เลขสองสาม
สองสาม
ห้า
ไม่ใช่ภาษาพม่าใช่ไหม นี่หนึ่งหนึ่งสองแปดเนี่ย
เนี่ย
หนึ่งสองแปดเออ
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
ดูตามเกตบอกครับ
ฮะ
ดูตามเกตบอกครับ
<laughs> เข้างามแม่เลยนะพี่
เลขเดิมอีกแล้วอะ ห้าเก้าสาม เอาไหมวะ
เห็นชัดเลย เห็นสามอ่ะเห็นเก้าอ่ะ
ห้าเก้า
แต่ห้าไม่ยังไม่เห็น
เอาไปส่องตรงนู้น
อันเนี้ยเก้ากับสามเราเห็นอยู่ละชัดๆแหละแต่ห้า
นั่นน่ะเลขห้าอยู่ตรงนั้นเออนั่นแหละเลขห้า
อ๋อห้านี่อ๋อ ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม ห้าหรือหกนะ ตรงนี้ ตรงกลางเป็นเลขเก้าตรงเลขสามอุ้ยเอสตัวนั้นเป็นเลขหนึ่งหนึ่งเก้าด้วย หนึ่งเก้าชัดกว่านะ เห็นไหม บนนั้นเป็นหนึ่งเก้าชัดเลย เนี่ยบนนั้นเป็นหนึ่งเก้า เห็นไหม บนเลขเก้าอ่ะเป็นเลขหนึ่งเก้าเป็นเนื้อไม้ขึ้นมาเลยหนึ่งเก้า
ไปชี้ห้าเก้าสามหน่อยทำไมยังไม่เห็นละ
เนี่ยเลขห้า
ห้า
เก้า สาม
สามชัด
อืมนี่เก้าอันนี้ห้า ห้าเก้าสาม
อ๋อ
แต่ในกล้องนี้เริ่มไม่ชัดแล้วถ้าดูไกลๆชัดอยู่เนาะนี่อย่างเงี้ยชัด
อืม แล้วหนึ่งเก้าเหรอ
เนี่ย หนึ่งเก้า
อ๋อเหรอไอผมเห็น
เหมือนเก้าหนึ่งเก้าเลย
อ๋อถ้าถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าเลขอ่าของผมผมไม่ใช่ห้าเก้าสามพี่ เป็นเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสาม
อ่า เหรอ
อ๋อนี่ไงแปดเก้าสาม
เข้าได้ไง
นี่ แปด
อ่า
เก้าสาม
อ๋อนี่เห็นเป็นห้านะทุกคน ห้าเก้าสามแต่ด้านบนเนี้ยเหมือนเลข เหมือนเลขเก้าหนึ่งเก้าป่ะเก้าหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งสามเนี่ย ตรงนั้นนะ แต่มองที่แรกเป็นเก้าหนึ่งเก้านะ แต่มองตรงนี้เป็นคล้ายๆเก้าหนึ่งสามเหมือนกันนะ เลขเก้า หนึ่ง อันนี้เลขสามนะทุกคนเก้าหนึ่งสาม
อ๋อหนึ่งสามพี่บอกไม่มา
ก็ไม่อ่ะมันอาจจะกลับก็ได้ไง
อ๋อ
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แหละหวย อันนี้มันเป็นการคาดคะเนการคำนวณเราเราคิดว่าหนึ่งสามมันไม่มาไงเขาบอกว่าเป็นเลขเทวดา
อื
เออมันจะไม่ค่อยมาเขาพูดอย่างนั้นนะเห็น
ม เรา
เอฟ ซี บอก
เราเป็นคนธรรมดาเราก็เลย
คิดว่าน่าจะมา
น่าน่าจะมา
เนี่ยมันเหมือน เลขอะไรล่ะถ้าไม่ไม่ไม่คิดว่าแต่ตอนแรกมองแรกเป็นหนึ่งเก้านะ หรือเป็นเจ็ดหนึ่งเก้าวะเนี่ย เจ็ดหนึ่งเก้าเนี่ยเหรอ เจ็ดหนึ่งเก้า
เออใช่เป็นไม่ใช่พี่ไม่ใช่เจ็ด
เนี่ย
อันนั้นไม่ใช่
เก้าเหรอ เก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้า
เก้าตัวสุดท้ายอ่ะ
หรือว่าเป็นไอ้เลขเจ็ดวะเอ็ด ตัวเนี้ยเลขเจ็ดป่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดอย่างเงี้ยหรอ
เดี๋ยวใครเห็นไปเลขอะไรตีมาด้วยนะครับ
อืม นี่มองเป็น เก้าหนึ่งสามนะ แต่ก็ตามคำนวณที่เราบอกอะว่าเลขหนึ่งสามไม่น่ามาไง อาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งเก้าก็ได้นะ อืมเพราะตอนแรกเห็นเป็นหนึ่งเก้านะตอนแรกอะเห็นเป็นหนึ่งเก้าเลย โอเคนะ ชัดหรือเปล่าไม่รู้อะ ทุกคนน่าจะชัดอยู่ เผื่อใครเห็นเลขก็มาหาทุกคนเผื่อใครเห็นเลขตัวนี้ก็อย่าลืม ตีเลขมาแล้วกันเลขที่เราบอกเมื่อกี้นะทุกคน โอเคนะครับ ไปครับทางไปก่อนนะ ก็ เอ็ดกับเขากำลังหาเลขกันอยู่ มองเนี่ย เคยเห็นเลข บ้านบริเวณเนี้ยเคยเห็นเลขอะไรตัดเลขสองแต่ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนเหมือนเก้าสองหรือห้าสองแต่ตัวนี้ไม่เห็น เลขสองชัดแต่แต่ตัวนี้ไม่รู้เลขอะไร แค่มาดูมุมนี้มันจะเห็น เห็นปะ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยไม่เก้า เก้าสองหรือว่าห้าสอง แต่ตัวเนี้ยสองชัดมากเลย แต่ตัวเนี้ยมองตรงเนี้ยเป็นเลขแปด แต่ถ้ามองด้านนี้เป็นเลขหก เนี่ย อันนี้เป็นเลขเก้านะทุกคนเก้ากับสอง เก้านะ นี่เป็นเลขสองลงมานี่นะ ส่วนตัวนี้เป็นเลขสอง ตัวเนี้ยไม่หกก็แปด มันแปดมันหก จริงนะเอ็ดชัดเลยอะ เออเห็นปะฝั่งนี้เห็นปะ นี่ไง ก็ชัดอยู่นะ
ห้าเหรอตัวตัวตัวสุดท้าย
สองนะเห็นเป็นเลขสองนะ
เนี่ยนะเนี่ยตัวนี้นะ
เออสอง เราเองมองเป็นห้าใช่ไหม นี่มองเห็นเป็นสอง
อ๋อ อันนี้เป็นสองห้าว่ะ นี่ไง สองกับห้า
ตัวนี้นะเลขสองนะตัวนี้นะ นี่หัวเลขสองเลยนะเนี่ย เนี่ย สองเลยนะ แต่พี่เห็นไปนี่ใช่ไหม อันนี้เลขสองมานี่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
สอง
ตรงนั้นเลยเหมือนเลขห้าไง
ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นอย่างนี้นะทุกคน ก็ตัวเลขอาจจะเป็นเก้าเหมือนเก้าเหมือนสองใช่ไหมเก้ากับสองด้านบน แต่ตัวสองด้านบนก็ไม่ค่อยชัดเนาะข้างเจ็ดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ข้างข้างเก้าน่ะไม่ค่อยไม่ค่อยมองเป็นเลขไม่ค่อยมองเป็นเลข ไม่ค่อยมองเป็นเลขสองเท่าไหร่นะ แต่ข้างล่างเลขสองตัวนั้นชัดสุดเลย ชัดมาก ถ้ามองเผินๆก็คือเก้าบนอะใหญ่ใช่ไหมเก้าใหญ่ละสอง สองก็ชัดเก้ากับสองอะ เอาตัวไหนดีอะ
ไม่เห็นเป็นอย่างนี้ เห็นเป็นเจ็ด ลงมา
อ๋อ
ตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้เป็นห้า เจ็ดสองห้า
ตัวเจ็ดเห็นเป็นเลขตัวตัวขาวๆอ่ะเหรอ
เออ
อ๋อ
ให้ดูในกล้องเนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยเป็นเลขเจ็ดนี่
อืม อืม
เป็นเลขเจ็ดมาเลยเนี่ย
เออใช่เจ็ดขาว
เออ เจ็ดขาวขาว
ๆเจ็ดสามป่ะ เท้าตัวขาวอ่ะ
อ๋อ
เจ็ดสามป่ะ
แล้วก็ต่อเจ็ดเป็นต่อเจ็ดใช่ไหมอ๋อนี่ไงเจ็ดสามใช่
ใช่
นี่เจ็ด
ใช่
แล้วเนี่ยสามอืม
สาม อืม ถ้าดูตัวตัวขาวตามที่บอกจะเป็นเจ็ดเจ็ดสามแต่ถ้าตัวสีดำของผมมาเป็นเลขเก้าสอง อืม อันนี้ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรตีมานะ ไม่แน่เนาะ อาจจะเป็น โชคดีสำหรับทุกคนที่เห็นเลขตรงนี้ มันมีความใกล้เคียงรอบรอบที่ผ่านมามันมันออกเก้าเก้าศูนย์ใช่ไหมอันนี้อาจจะเป็นออกเป็นเก้าหนึ่งก็ได้ เอ้ยเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าสองอะไรเงี้ยแล้วเนี้ยข้างล่างก็จะเป็น แปดสองเมื่อที่แล้วหวยออกอะไรข้างบน
ข้างบนออก หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งสองสี่แปดหนึ่ง
เป็น อ่าสี่แปดหนึ่ง
อาจจะเป็นแปดสองก็ได้ข้างล่าง นะตัวเนี้ย เหมือนแปดสอง แปดสองหกสองแต่มองถ้าไปมองมุมตรงอ่ะตัวตัวสีดำด้านนั้นจะเป็นเลขจะเป็นเลขแปดแต่มองฝั่งเนี้ยคล้ายๆเลขหก
ผมโฟกัสมันแล้ว
อ๋อพี่จะชูเลขนั้นใช่ไหม
เจ็ดเจ็ดสามแล้วเออ เจ็ดสาม แล้วตรงนี้อีกตัวนะเจ็ดสามอะไร
เมื่อกี้เห็นเลขขึ้นมาชัดเลยอะ ไปไหนแล้วไม่รู้อะ น่าจะเจ็ดสาม
เจ็ดสามแล้วโอเคตามนี้
อืม สูงมาก อืมก็ลองดูท่านผู้ชมว่าจะได้รับโชคหรือไม่นะครับผมเดาดูแล้วกันนะครับว่าเอาไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้เลขนี้ไปสังเกตดูไหม ถ้าใครเห็นเลขอะไรอย่าลืมตีมาเด้อทุกคน ไปดูกัน
ธูปมงคลที่ได้วันนี้นะครับ
ธูปมงคล
ครับสำหรับเลขที่แม่ตะเคียนศรีบุญเรืองเนาะวัดศรีแยกเจริญพรเนาะ
ออกมาดูเลขตรงนี้หน่อย
ก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวส่งให้ตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้เนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก็ก่อนอื่นต้องขอ
ห้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับไว้คนใหม่คนส่องแรกและมาดูอองนะครับผม
ห้าเก้าเลยนะตอนแรก เก้า เก้า
ขอทุกท่านได้รับโชคนะครับในงวดวันที่ สิบหก เมษายนหรือ งวดของเทศกาลสงกรานต์นะขอให้กลับบ้านแล้วก็มีเงินกลับมานะครับผมมีเงินทำบุญนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ
สามเก้า เก้า ขอออกมาด่วนเลยครับ เออ สามเก้า ตอนแรกที่มองแต่